ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ข้ากษัตริย์แห่งเมืองเจตราช ไม่ทราบว่าฝ่าบาทพร้อมพระนางมัทรี โอรสและธิดาเสด็จมาถึงที่นี่ จึงไม่ได้ออกมาต้อนรับ ทรงไปด้วยเถิด
ขอขอบใจพวกท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้ว บัดนี้ ข้าพเจ้าเป็นเพียงสามัญชนคนธรรมดา รู้สึกละอายแก่ใจ ที่พวกท่านให้เกียรติ ถึงเพียงนี้ บอกตามตรง ข้าพเจ้าถูกเนรเทศมา
เนรเทศ เป็นไปได้อย่างไร ท่านทำผิดร้ายแรงอะไรหรือเพคะ
ข้าพเจ้ามอบช้างปัจจยนาเคน ให้กับชาวเมืองกลิงกรัฐ ที่ได้รับความเดือดร้อน
แค่ช้างเชือกเดียว ถึงกับเนรเทศกันเชียวหรือ
ปัจจยนาเคน เป็นช้างคู่บ้านคู่เมือง เป็นสมบัติของแผ่นดิน ประชาชนหวงแหนมาก เมืองใดมีช้างปัจจยนาเคน ถือว่าเมืองนั้นจะอุดมสมบูรณ์ไม่ลำบากยากแค้น
ไม่น่าเชื่อ ว่าชาวเมืองของท่านจะเห็นช้างสำคัญฝ่ากษัตริย์ ในเมื่อชาวเมืองสีพีไม่ต้องการท่าน ท่านก็มาอยู่ที่เมืองเจตราชนี่แหละ
ถูกแล้วพระเจ้าค่ะ อยู่เป็นมิ่งขวัญล่มโพล่มไทรแก่ชาวเจตราชเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอขอบใจในความหวังดีของพวกท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเวสสันดร ขอน้อมรับด้วยความซาบซึ้งใจ แต่ข้าพเจ้าถูกเนรเทศมา เป็นกาลกินี อยู่ไปก็จะทำความเสื่อมเสียให้กับเมืองท่าน เพียงแต่ขอให้พวกท่าน บอกทางไปเขาวงกตแห่งป่าหิมพานต์ก็พอแล้ว
เขาวงกต ในป่าหิมพานต์นะหรือ ไร้ผู้คนและก็ไกล แล้วท่านจะอยู่ได้อย่างไร
ยิ่งห่างไกลไร้ผู้คน ข้าพเจ้ายิ่งปรารถนา เพราะที่นั่นสงบ เหมาะแก่การถือศีลภาวนา
แต่ตอนนี้ดูพวกท่านอ่อนแอแล้ว ลูกๆของท่านดูจากไม่สบาย ใครขอเชิญเข้าพักรักษาตัวในวังก่อนเถิด ชาวเมืองเจตราชทุกคนยินดีต้อนรับท่านด้วยความจริงใจ
ขอบใจในความหวังดีของท่าน ในภายภาคหน้า หากมีโอกาส ข้าพเจ้าจะกลับมาตอบแทนท่าน
อย่ากล่าวเช่นนั้นเลย การที่ข้าพเจ้าปฏิบัติต่อท่านนั้น นับว่ายังน้อยกว่าที่ท่านปฏิบัติให้ทานกับคนทั่วไปมากนัก ท่านเป็นคนมีคุณธรรม ท่านสมควรได้รับเกียรตินั้น
ข้าพเจ้าขอขอบใจพญาเจตราช และชาวเมืองทุกท่าน ที่ดูแลเอาใจใส่ข้าพเจ้าเป็นอย่างดี ขอให้บุญบารมีนี้กลับสู่ทุกท่านด้วยเถิด
ขอเชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอจงทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ทางข้างหน้าข้ามเขาไปก็ถึงเขาวงกตแล้วพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ขอส่งเสด็จเพียงเท่านี้พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าขอขอบใจท่านมากนะ ขอให้ความดีนี้อยู่กับท่านตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ลูกจงปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเถอะนะ ปล่อยเขาไป
โอ้ย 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 โอ้ยไม้บานโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่รู้เป็นยังไง ปักเนี่ย คนไม่ค่อยจะให้ทาน ไปขอใครก็ไม่มีใครให้ โอ้ย งั้นก็หมดแล้วด้วยโอ้ จะทำไงดีนะ ไปเอาเงินที่เจ้ากุลพินทุดีกว่า ฝากมันมาตั้งนานแล้ว โอ้โหยังเก็บอยู่
จะทำอย่างไรดีล่ะพ่ออีหนู แกเนี่ยเอาเงินเข้าไปใช้ซะหมดแล้ว แล้วทีนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขาฮะ
ก็ใช้ด้วยกันนั่นแหละ ข้าใช้คนเดียวซะเมื่อไหร่เล่า
ก็ไอ้แค่กินแค่ใช้อ่ะมันจะหมดไปสักเท่าไหร่เชียวไอ้แต่ที่แกน่ะพาเพื่อนมากินเหล้าเมากันทุกเย็นทุกเย็นที่บ้านนี่ต่างหากเงินมันถึงได้หมดนะ
ก็ข้าไม่ได้พามาแวะ มันมาของมันเอง แล้วจะให้ข้าทำยังไงเล่า
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดตาเฒ่าชูชกมันมาเอาคืนล่ะ แล้วแกจะทำยังไงฮะจะทำยังไง
ก็ในเมื่อมันยังไม่มาแล้วแกจะเดือดร้อนอะไรเล่า เฮ้ย
ได้ยินแว่วแววว่าใครยังไม่มานะ แม่เจ้ากุลพินทุ ข้ามาเอาเงินที่ฝากเจ้าไว้ เอามาให้ข้าเร็วๆเข้าข้าจะได้รีบกลับบ้าน
อ๋อ คือว่าเงิน เงินน่ะหมดแล้ว
จ้า เงินหมดแล้วจ้า
เจ้าว่ายังไงนะ
คือเงินที่ว่า ตอนนี้เขาใช้หมดแล้วอ่ะ
พูดแบบนี้มันเจตนาโกงกันนี่หว่า ข้าไม่ยอมข้าไม่ยอม ข้าจะเอาเรื่องไปร้องกับทางการ เอาเรื่องเจ้าทั้งสองคน
โทษโทษโทษท่านชูชกได้โปรดเถอะนะจ๊ะอย่าทำเช่นนั้นเลย จะเอาฉันสองคนผัวเมียไปเป็นทาสยังไงก็ได้จ้ะนะจ๊ะฉันกลัวจ้ะนะพ่อคุณ
โอ้ โอ้โอ้
พระมหาจำเริญนะ
เจ้าสองคนน่ะเหรอโอ้ยอายุปูนนี้แล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมาใช้หนี้ข้า ข้าไม่เอาหรอก
ท่านใจเย็นๆหน่อยนะจ๊ะท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าบ้านข้าเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเราสองคนก็ลำบากยากเย็นเหลือแต่ตัวแค่เนี้ยไม่มีอะไรจะให้ท่านอีกแล้วท่านจะเอาอะไรอีกไม่มีจ้าไม่มีจริงๆจ้าเชื่อฉันนะจ้า
มีสิ ก็แม่อมิตดานะลูกสาวแสนสวยของเจ้าไงล่ะ
อมิตดา
อมิตดา
ก็มีแต่แม่อมิตดาเท่านั้นแหละที่เหมาะสมกับข้า นี่เจ้าตามใจข้าเถอะนะ ข้าจะได้ไม่เอาเรื่องไปร้องทุกข์กับทางการ
ท่านชูชก ใจเย็นๆนะจ๊ะท่านนะท่านชูชกของข้าใจเย็นๆนะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้ารอตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันขอไปคุยกับลูกในห้องก่อนนะจ๊ะนะท่านชูชกนะ
เจ้าพูดถูกแล้ว
อมิตดา ลูกได้ยินหมดแล้วใช่ไหม จ้า มันเป็นเวรกรรมอะไรของเรานะ แม่มีลูกอยู่คนเดียว ลูกไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลยสักครั้งหนึ่ง เชื่อฟังคำสั่งสอนแม่ทุกอย่าง แต่ตอนนี้ แม่ต้องทำให้ลูกผิดหวัง แม่ขอโทษลูก แม่เสียใจ
แม่จ๋า ชีวิตของลูก พ่อและแม่เป็นผู้ให้ สิ่งใดก็ตามถ้าลูกทำแล้ว เป็นการตอบแทนพระคุณพ่อและแม่ ลูกก็จะทำจ้ะ พ่อและแม่จงวางใจเถอะนะจ๊ะ ลูกยินดี ไปเป็นทาสรับใช้พราหมณ์ชูชกเอง
แม่ขอโทษ